แล้วก็เป็นคุณแม่เหลือเชื่อเนาะว่าเนี่ยเป็นคุณแม่เนาะ
คุณแม่ ตอนนี้น้องเท่าไหร่ละคะ
1 ขวบ 2 เดือนค่ะ
1 ขวบ 2 เดือน
น้องน้ำทะเล
น้องน้ำทะเล
ชื่อเพราะมาก
ใช่ค่ะ
ทำไมตั้งชื่อเป็น ลิงก์กับเรามันน้ำชา น้ำทะเล
เพราะว่าชาชอบไปทะเลค่ะชอบไปเกาะชอบแบบ คือเออาก็ไปแต่ก่อนไปทุกเดือนเลย
อืม
เออ
เคยไปอยู่บนเกาะแบบ2
อืม
เดือนอะไรแบบเนี้ยค่ะคือชอบมากเป็นชาวเกาะ
อืม
<laughs> เป็นชาวเกาะ
เป็นชาวเกาะเป็นแบบชอบชิลอะไรอย่างเงี้ยชอบผิวแทนชอบไปนอนอาบแดดชอบไปอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
อ้าวหุ่น
ใช่ก็เลยแบบลูกก็เลยออกมาเป็นชื่อน้ำทะเล
อ่า
นกน้ำทะเล
นี่คือหลังคลอดหรือก่อนคลอด
หลังค่ะหลัง
นี่หลังคลอดโอ้โหนี่
ฮะ
หลังค่ะ
น้ำหนักกลับมาเท่าเดิมเลยไหมคะหรือน้อยกว่าเดิม
หุ่นแบบ
เท่าเดิมค่ะเท่าเดิมพี่แพท
อือหือ
รู้ละ
เท่าเดิมเท่าเดิม
ภายในระยะเวลานานแค่ไหนคะ
อ่ะหลังคลอดเราไม่ได้ตั้งใจลดเพราะเราต้องให้นมใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
เราต้องการให้ลูกได้รับสารอาหารอันนั้นก็ไม่นับแต่เรามาตั้งใจจริงๆอ่ะประมาณ3 เดือน
อืม
ที่แบบคุมอาหาร แล้วก็เลือกทานแล้วก็ออกกำลังกายแบบ
อือหือ
จริงจังมากอะไรแบบนี้ค่ะประมาณ3 เดือนค่ะ
อื้อหือ
โอ้3 เดือนแล้วลดได้ขนาดนี้เลย
เก่งมาก
แต่ก็โหดเหมือนกันแบบว่าทานได้วันละมื้อหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ลดลง
ซึ่งแต่ก่อนเราทานแบบจัดเต็มมากไงมันเหมือนเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อแบบจะกลับมาเป็นเหมือนทรงเดิมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่
3 เดือนนี้นับว่าเร็วไหมสำหรับโดยธรรมชาตินับว่าเร็วเนาะ
อืม เร็วค่ะ เร็วค่ะ
เออ
อืม
ใช่ใช่มันตกใจในรูปร่างจากคนเราเคยผอมไงฮะแล้วพอเราคลอดลูกปุ๊บอะแพทย์น่าจะรู้เหมือนทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมไง
ไม่เหมือนเดิม
มันเพลแบบเอวทำไมมันดึงขึ้นมาแล้วมันแบบ
ใช่
มันไม่ firm เลยอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เลยแบบเหมือนกดดันตัวเอง
โอ้
ในเรื่อง
โอ้ดูดีน่ารัก
นี้ค่ะ
มาก
มาก น้องน้ำทะเลผู้ชาย
เห็นบอกว่ากว่าน้องเขาจะมานี่เราเหนื่อยมากๆกว่าน้องเขาจะมาใช่ไหม
จนท้อเลย ใช่ไหมฮะ
ก็พับโปรเจกต์ไปแล้วอะค่ะว่าแบบว่า
พับโปรเจกต์
ใช่คือพับโปรเจกต์แล้วก็ไปฝากกำลังจะไปฝากไข่ณวันนั้นเลยค่ะ
อ๋อหมายความว่าถ้าที่ผ่านมาก็คือทดลองโดยธรรมชาติก็คือปล่อยตามธรรมชาติ
พยายาม ปล่อยตามธรรมชาติแต่ก็มีความตั้งใจมากก็คือเหมือน
มาโดยตลอด
นับวันไข่ตกนับแบบเป๊ะๆๆๆเลยแล้วก็แบบมีการทานยาจีนมีฝังเข็ม
อืม โห
พยายามไม่เครียดลดงานลงจะได้แบบไม่ต้องคิดเรื่องงานเยอะหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็น้องก็ยังแบบยังไม่มา
ยังไม่มา
อะไรอย่างเงี้ยแต่ชีวิตชาติเนี่ยมันเป็น strategy นี้มานานแล้วอ่ะก็คืออย่าไปตั้งใจมาก
อ๋อเหรอ
ห้ามตั้งใจมากตั้งใจมากปุ๊บจะไม่มาด้วยอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะฉันก็รู้สึกว่าโอเคงั้นอ่ะไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่เป็นไรก็อยู่กันไปอย่างนี้ก็ได้แล้วก็
อืม
ไปฝากไข่เผื่อวันหนึ่งจะมีอะไรเงี้ยค่ะ
กี่
อืม
กี่ปีพยายามอยู่นานไหมกี่ปีเป็นปีไหม
ไม่นานมากค่ะประมาณ6 เดือนได้ค่ะคุณอา
อืม
อ๋อ6 เดือนโอ้ในการลุ้น
ค่ะ
แต่พี่ไอชามีความตั้งใจไงก็เลยรู้สึกว่า6
ในแต่ละ เนี่ย
เดือนที่เราตั้งใจโอเค
มันนานได้
พัก
ใช่มันท้อเพราะเราตั้งใจมาก
อืม โอ
ถูกต้อง
้
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าโอเคงั้นฝากไข่ก่อนแล้วพับไปปรากฏว่าวันที่ไปฝากไข่
6เดือน
คุณหมอ <laughs> ตรวจภายในใช่ไหมคะตาม step คุณหมอก็เลยบอกว่าเอ๊ะ
อืม
ทำไมแบบหมอว่าท้องอยู่นะ
อ้าว
กำลังตั้งครรภ์อยู่นะคะอะไรอย่างเงี้ยชาก็เลยแบบอ้าวมาเฉยเลย
มาเฉย
อ้อ
มาเฉย
ก็เป็นอย่างนั้นไปเลย
<laughs> เจอซะงั้น
ได้เลย
อืม
ใช
เหรอแล้วก็คล่อดธรรมชาติด้วย
ค่ะ
อืม
คลอดธรรมชาติด้วยค่ะ
ทั้งๆที่ตัวเองอะเป็นคนกลัวเลือดมาก
กลัวเลือด
กลัวเลือดมากแบบว่าเป็นคนบริจาคเลือดไม่ได้
มากคือมากที่สุดเลย
อืม
ช่วงที่เขาเจาะเอาเลือดไปตรวจแค่หลอดแค่เนี้ย
อืม
เป็นลม ก็เลยเป็นคนกลัวเลือดขั้นสุดๆเลยค่ะแต่
อืม
อันเนี้ยกรณียกเว้นเพราะคุณหมอบอกมาว่าเนี่ยการคลอดธรรมชาติจะมี benefit อะไรกับลูกบ้างลูกจะแบบแข็งแรงไปตลอดชีวิตเขาเลยนะ
อืม
เราก็รู้สึกว่าถ้าเราไหวในการธรรมชาติด้วยอายุด้วยอะไรต่างๆรู้สึกว่าโอเคมันน่าจะไหวอยู่แหละก็ เอาธรรมชาติไปเลย all the way all the way จนกระทั่งก่อนคลอดมันมีเหตุการณ์ที่ว่าเหมือนน้ำคร่ำชาเนี่ยมันไหลออกแบบเกือบหมดแล้วอะค่ะ
ยอมเลย
อืม
คือมันก็จะไม่มีน้ำที่แบบที่เขาจะสไลเดอร์ออกมาเนอะป่ะคะ
อืม
ก็คือสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้การคลอดง่ายๆและไม่เป็น
<laughs>
อืม
อันตรายใช่ไหมคะซึ่งของชาเนี่ยมันก็คือมันเหมือนจะหมด อะไรอย่างเงี้ยคุณหมอบอกว่าเอองั้นผ่าไหม
อืม
ผ่าดีกว่านะคะผ่าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉันก็ไม่เป็นไรค่ะคุณหมอก็แบบ
ทน
ไปเลยค่ะคลอดธรรมชาติไปเลยอะไรเงี้ยก็แบบสุด เอาให้สุดอะไรเงี้ยเป็นคนทำอะไรทำสุด ก็เลยออกมา
labor อยู่กี่ชั่วโมง
รอให้ปากมดลูกเปิดใช่
คือปวดท้องคลอด
อืม
ประมาณ28ชั่วโมงได้
ไอ้เจ้า
ก่อนที่จะไปโรงพยาบาลเราปวดท้องคลอดหรือยังคะพี่ชา
ไม่ปวดแต่มีน้ำคร่ำเนี่ยไหลลงมาเป็นน้ำไหลลงมาแบบ
อ๋อ เขาเรียกว่าอ๋อน้ำเดินแล้ว
น้ำเดินแล้ว
ก็ต้องไปโรงพยาบาลละ
ใช่ค่ะเป็นแบบเหมือนในละครอะไรเงี้ยแล้วก็แบบช็อก แบบออกมาไม่เยอะนะคะไม่เยอะไปโรงพยาบาลเลย
อืม
ไปโรงพยาบาลเลยวันที่แบบวันที่1 มกราถนนโล่งมากคนยังไม่ตื่นจากปีใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม28 ชั่วโมงอ่ะคุณอา
เออใช่ใช
ใช่ใช่มัน่มีความแบบคุณหมอบอกว่า อึดมากนะหนูอึดหนูอึดมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็แบบสู้ตายค่ะสู้
อืม
สู้ตายเพื่อลูก
ตายใช่
นี่เนี่ยสัญชาตญาณของความเป็นแม่เนาะ
เนอะ
จิตวิญญาณของความเป็นแม่เรามี VTR ในวันคลอดนะลองดูนะฮะ
หน้าสดมาก
วันปีใหม่
ก็คือวันที่หนึ่งเลย
วันที่หนึ่งเลย
ยังไม่ใกล้เลยใช่ไหมคะ
ยังค่ะปากมดลูกยังไม่เปิดเลยแต่น้ำเดิน
ตอนนี้นะคะก็ให้ ยาเรียกว่าอะไรยาเร่ง อย่างนี้นะคะ ให้มดลูกเบียบตัวถี่ขึ้น ตอนนี้มดลูกเปิดประมาณ4 เซนแล้วนะคะ ประมาณเที่ยงคืนเป๊ะๆเลย เดี๋ยวเราจะทำการบล็อกหลังกันนะคะ เขาบอกว่าหลังบล็อกหลังแล้วก็จะแบบ สบายเลยนะคะ ไปจนถึงคลอด คุณหมอบอกว่าคลอดไม่น่าเกิน8 โมงเช้านะคะ
อยู่อย่างเงี้ย <chuckles> ก็แบบ
<sighs>
วันนั้นน่ะเจ็บก็เจ็บคลิปก็ต้องทำเหมือน <laughs> ทำเพราะว่าอยากให้ลูกแบบเปิดดูทุกวันเกิดอะไรแบบเนี้ยค่ะว่าเนี่ย
อ่า
อืม
ทุกวันปีใหม่
ใช่เนี่ยดูแล้วก็แบบทุกครั้งที่ดูก็จะซึ้งมาก
เออ อื
โอ
ค่ะ
ม
้
กลับมาที่การลดหุ่นตอนนั้นก็คือตั้งใจที่จะลดอย่างเป็นเรื่องเป็นราว ใช่ไหมกินคลีน
ค่ะ
อะไรต่ออะไรทำยังไงอ่ะมัน
ก็ <laughs> เวลาชีวิตตอนนั้นคือชาออกกำลังกายตั้งแต่ท้องตั้งแต่รู้ว่าเนี่ยตั้งครรภ์3
เดือนกว่า
เดือนเทรนเนอร์บอกว่าออกได้ตั้งแต่3 เดือนเป็นต้นไปชาก็ออกเลยตั้งแต่3 เดือน2 วัน3 วันอย่างเงี้ยคือก็ไปตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงคลอดน้องบอกว่าให้พักก่อนเดือนนึงเพราะแผลมันยังไม่หาย
โอ้ อืมอืม
หลังจากเดือนนึงก็ออกต่อมาเรื่อยๆก็จะเป็น timing ที่ว่าแบบให้นมเสร็จออกกำลังกายอีก3
เก่งเก่งเก่ง
ชั่วโมงให้นมเป็น loop แบบเนี้ยก็คือ maintain ทุกอย่างตื่น7 โมง6 โมงทุกวันทุกวันนี้ก็ยังตื่น7 โมงอะค่ะ
เป็นการเตรียมร่างกายก่อนที่จะคลอดตั้ง
ใช่ ตั้งนานแล้วใช่ค่ะ
5 6 7 เดือน เออ
เหมือนมันต้องทำตั้งแต่ก่อนที่เราจะไม่ใช่แบบพอคลอดปุ๊บเราค่อยมาทำอะของชาต้องทำเหมือนทำตั้งแต่
อืม
ตั้งท้องเลย
อืมอืม
ไม่ตามใจปากไม่มีมุมที่ว่านั่งกินทุเรียนหรือแบบอะไรไม่มี
โอ้ อ่า
feel นั้นเลยค่ะของชาจะเป็น
อืมอืม
เจ๋งอ่ะ
แบบค่อนข้างทาน healthy ตั้งแต่ตั้งครรภ์เลย
สุดก็เห็นบอกทุกคนพอน้องน้ำทะเลออกมาหลงมาก
อืม
โหยพี่เป็น Amazing การมีลูกเนี่ยคือที่สุดคือชาก่อนหน้านี้ชาเป็นคนพูดตรงๆชาเป็นคนเฉยๆกับเด็กแต่พอมีลูกแล้วชาแบบดีมากดี happy มากเลยค่ะใช่
หลงมากถึงขนาดต้องเข้าคิว ว่าใครจะได้อุ้มเป็นรายถัดไปคุณอา
แย่งกันดูแย่งกันอุ้มแย่งกันเล่นทั้งบ้านเลยแบบเนี้ยค่ะ
เออนั่นน่ะสิ่เป็นความมหัศจรรย์ของความผูกพันระหว่างแม่กับลูกคือมันไม่มีคำพูดอะไรที่จะดีไปกับคำว่า
ใช
มันมหัศจรรย์
ใช่
มากๆเลย
ใช่ไหม
ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นคนที่เสียสละเพื่อสิ่งสิ่งหนึ่งได้ขนาดนี้
ใช่ไหม อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วก่อนนั้นเนี่ยมันก็มีแต่เราอะเราทำทุกอย่างเพื่อเราเพื่อโอเคครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่แต่แบบ ไม่เคยรู้สึกว่าให้ได้ทั้งหมดกับคนคนหนึ่ง
อืม
ทั้งหมดจริงๆแบบไม่เคยคิดเลยค่ะ
อืม
เขาบอกแม้ชีวิตก็ยังให้ได้ว่างั้น
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่แล้วเห็นก็บอกว่าติดโควิดจากลูกอ่ะ
ใช่ค่ะ
ติดจนได้
<laughs>
เกิดอะไรขึ้น
ไปเกาะกันไปสมุยค่ะก็เลยติดจาก flight นั้นมาใช่ไหมคะ เราชอบเป็นคนชอบจูบลูกอ่ะเหมือนจูบจูบปากจูบแก้มคือจูบทุกอย่างอ่ะแล้วก็กลายเป็นติดมาจากเขาอะไรเงี้ยค่ะจากที่รอดมาตลอด
ลูกก็ไม่ใส่แมส
ลูกไม่ยอมใส่อะค่ะ
อ๋อพอใส่แล้ว
เขาไม่เด็กไม่ยอมใส่แมส
แล้วก็
และกลายเป็นลองโควิดอยู่คนเดียวด้วย
ใช่ค่ะใช่ใช่เป็นทุกวันนี้ยังเป็นอยู่เลยค่ะใช่เป็นแบบ
จริงเหรอ
อาการแบบใจสั่น ใจสั่นแล้วก็แบบหายใจไม่ทัน
ไม่ทัน
อะไรแบบเนี้ย
ทุกวันนี้ยังเป็นอยู่
จะเป็น
เป็นโควิด
เป็นค่ะ
มานานเท่าไหร่แล้ว
น่าจะ7 เดือนได้แล้วค่ะ
7 เดือนแล้วครึ่งปีแล้ว
แต่ช่วงเป็นนานไหมพี่ชาเหมือนว่าเห็นว่าคนทางบ้านนะหายกันหมดแล้ว
ใช่
แต่พี่ชาเป็นคนเดียวที่ยังขึ้น2 ขีด
1 เดือน
1 เดือน
1 เดือน2 ขีดโอ้โห
แต่คุณหมอบอกว่า2 อาทิตย์อ่ะก็คือปลอดภัยแล้วเราถือว่าเป็นเชื้อที่ตายไปแล้วนะคะแต่นั่นแหละมันขึ้น1 เดือน
มันขึ้น2 ขีด 1 เดือนโอ้โห
ชาเช็คแบบชาเช็คทุกวันเช็คจนจมูกเลือดออกอ่ะใช่
ก็เลยเช็คทุกวัน
เช็คทุกวันเช็คทุกยี่ห้อรีวิวทุกยี่ห้อแล้วนะช่วงนั้น ใช่ค่ะ
นี่ตอนนี้ ขวบ2 เดือน
ค่ะ
พี่ชามีวางแพลนให้น้องยังคะว่าอยากให้เขาแบบเดินทางไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย
สัก10 ขวบอะไรอย่างเงี้ยก็คงส่งไปเรียนเมืองนอกไปเลยหรืออะไรแบบเนี้ย
ฮะ 10 ขวบ
แต่เดี๋ยวดูก่อนเพราะจริงๆอ่ะตอนนี้ชาให้ปูไทยให้ strong พื้นฐาน strong culture ก็ต้องเป็นไทยเพราะเราเป็นคนไทยแล้วก็ให้เขาไปซึมซับต่างๆให้ได้มากที่สุดเปิดกว้างมากที่สุด อะไรแบบนี้ค่ะคงเป็นช่วง10 ขวบกว่าอะไรแบบนี้ไม่ได้ expect เลยนะแบบเอาที่เขาชอบที่เขามีความสุขอะค่ะแล้วก็ support เขาตรงนั้น
ถ้าใครอยากจะฟังเพลงตรงนี้ซ้ำเนี่ยเราจะสามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่ไหนยังไงฮะช่องทาง
ค่ะก็ได้ streaming ทุก channel เลยนะคะYouTube แล้วก็ช่องทางการฟังเพลงทั้งหมดเลยแล้วก็ฝากเพจของชาด้วยนะคะ Instagram น้ำชา _t นะคะช่อง YouTube ของชาก็ชื่อน้ำชาเลย NAMCHA ค่ะ
ก็เข้าไปฟังได้
เข้าไปฟังได้ cha boo และนี่ก็คืออีกส่วนหนึ่งของน้ำชา ชีรณัฐครับสวัสดีครับขอบคุณครับน้ำชาครับ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามรายการได้นะคะที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากรายการตีสิบเดย์ค่ะ